สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูข้าวโพดค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ โผล่แล้วค่ะ ก่อนจะปลูกเราเอาหุ้มไว้ก่อนนะคะ ให้เขาออกรากก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกค่ะ ปลูกไว้เมื่อวาน เช้านี้โผล่แล้วค่ะ ยังโผล่เล็กๆอยู่ ปลูกล้อยางละ3ต้นค่ะเพื่อนๆ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียว ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ สองฝั่งค่ะ ฝั่งเนี้ยถั่วฝักยาว <laughs> เราไม่ได้ปลูกเองเนาะ <laughs> แต่เนี่ย ข้าวโพดโผล่แล้ว โผล่แล้วโผล่แล้วนี่ไง นี่เล็กๆ ถ้าเราหุ้มให้เขางอกรากก่อนแล้วคือเราจะมั่นใจว่าเขาต้องรัดทุกต้นนะคะ ถ้าเอามาปลูกแบบที่ยังไม่ได้งอกราก เราก็ไม่แน่ใจว่าจะงอกทุกเม็ดหรือเปล่า กำลังโผล่เลยค่ะ อ๋อ ฝั่งนี้ ถั่วฝักยาวค่ะ โผล่แล้วเหมือนกันนี่ ถั่วฝักยาว โผล่แล้วโผล่แล้ว สองฝั่ง ข้าวโพดฝั่งหนึ่ง ถั่วฝักยาวฝั่งหนึ่งค่ะ ล้อยางคู่กันนี่ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆเราจะเอาขี้วัวมาเค้าก่อนค่ะ เค้าปนกับดิน นี่ค่ะ ปลูกในล้อยางนี่แหละดูแลง่าย แต่เราต้องรดน้ำหน้าตอนที่ฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่รดน้ำเดี๋ยวเขาจะเหี่ยว เพราะดินเราอ่ะมันร่วนอ่ะ <laughs> ไม่อุ้มน้ำเท่าไหร่นะคะ โผล่หลายต้นแล้วค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็โผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วนี่ ไม่มีเวลามาขุดข่าไปกินแล้วช่วงนี้ สูงหมดแล้วนี่ก็แตกหน่อตลอดเลย นี่คือข่าของเรานะคะ นั่นอะหน่อใหม่ๆเต็มเลย ไม่มีเวลามาขุดไปต้มจิ้มน้ำพริกเนาะอร่อย ช่วงนี้งานเยอะ งานเย็บผ้าที่ร้านนะคะ อันนี้ก็ข่าที่ปลูกไว้ที่บ้าน ปลูกในล้อยาง วันนี้ก็พามาดูข้าวโพดกับถั่วฝักยาวที่เพิ่งปลูกเมื่อวานค่ะ เราจะปลูกทอยๆกันไปนะคะ ถั่วฝักยาวยังช่วงนี้ก็เก็บกินได้ทุกวันค่ะ ของค้างเก่าฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งถนนฝั่งโน้น ยังไม่หมดค่ะ ยังกินได้เรื่อยๆ เก็บทุกวันค่ะ <laughs> กินกันไปเนาะ ถึงเราไปซื้อก็ไม่มีอะไรก็ซื้อถั่วฝักยาว ซื้อแตงกวาเนาะ เราก็ปลูกไว้กินเองนู่นแตงกวาก็อยู่ตรงโน้น น้องผีเสื้อก็เริ่มมาอีกแล้ว ผีเสื้อก็ชอบหยอดไข่ไว้ในข้าวโพดตอนที่ใบเขาเป็นกลวยๆนะคะ เราก็ต้อง เดี๋ยวเราพอข้าวโพดเราโตหน่อยเราก็ต้องแอบมาดูว่าเขาวางไข่เอาไว้เป็นหนอนแล้วก็เอาไม้มาแคะออกค่ะ ข้าวโพดปลูกไม่ยากนะคะ ก็มีแค่หนอนอย่างเดียวนะคะ แต่ตอนนี้ <laughs> ผีเสื้อเยอะมากๆเลยบินแต่เต็มเลยอะ่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ